อยากฝากไปบอกคนเสพยาว่า ท่านเนี่ยโง่มาก โง่มากโง่จริงๆแล้วเสียเงินท่านก็ต้องเสพมากขึ้นก็ฝากด้วยว่าคนที่เสพยานี่โง่มากครับผมเสียเงินมากมายแล้วแถมได้ของปลอมอีกพวกเสพยานี่ก็ถืออย่างที่ผมบอกโง่นะครับ
ผู้สื่อข่าวก็คงเห็นว่ามีการ จับกุมได้มากมาย วันนี้มีอีก วิธีหนึ่งละ พอเข้ามาจับนะครับที่สุพรรณบุรีเราก็พบว่า เครื่องผลิต ยาบ้าตอนนี้พัฒนาไปจนถึงขั้น เอา ติดรถกระบะติดรถตู้ได้แล้วนะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็น mobile unit ได้เลย แล้วก็มีสามารถที่จะเพิ่ม จำนวน เม็ดของยาบ้าได้โดยที่การเอายาบ้ายาเสพติดเนี่ย ของดั้งเดิมมาแล้วก็มาบดแล้วก็มาเพิ่มนะครับส่วนผสมเพิ่มสีเพิ่มแป้งนะครับเพิ่มส่วนผสมต่างๆเพื่อ เข้าด้วยกันแล้วก็ เพิ่ม จำนวนเม็ดได้อีก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไอ้ของเดิมมันก็อันตรายอยู่แล้ว ไอ้นี่มาเพิ่มผสมอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นสารเคมีทั้งนั้นเลยก็จะยิ่งทำให้เกิดความเป็นอันตราย ไม่ใช่มึนเมาอย่างเดียวแล้วผมมั่นใจว่ามันจะต้องเกิด ความเป็นพิษต่อร่างกาย ของมนุษย์อย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามก็ไม่พ้นความสามารถของทีมงาน ร่วมนะครับฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงไปได้
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ต้องขอชื่นชมคนที่อยู่เบื้องหลังในการทำงานนะครับที่มีความเอาใจใส่ติดตามตรวจสอบตลอดผมเรียนว่าอยากฝากไปบอกคนเสพยานะครับว่า ท่านเนี่ยโง่มาก โง่มากโง่จริงๆแล้วเสียเงินโดยยาเสพติดที่เขาเอามาจากทางเหนือเขามาบดเพิ่มนะผสมอะไรไปอีกก็ไม่รู้ท่านก็ต้องเสพมากขึ้นเสียเงินมากขึ้นเสพก็เป็นเสพเป็นเรื่องของ สารเคมีซึ่งอันตรายมากเพราะว่าด้วยความอยากเอากำไรนะครับก็ฝากด้วยว่า คนที่เสพยานี่โง่มากครับผมเสียเงินมากมายแล้วแถมได้ของปลอมอีกนะครับ เป็นการที่เขาจะเพิ่มกำไรนะครับผมแล้วก็ต้องชื่นชมกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเป็นอย่างมากนะครับแทบจะจับรายวันนะครับตอนนี้สำนักงานตำรวจก็แทบจะจับรายวันนะครับเรื่องยาเสพติดนะครับก็ต้องฝากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วย ชี้แจงบอกพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยว่าการทำงานของเราเราบูรณาการร่วมกันและฝากไปบอกกับคนเสพยา ครับแล้วก็เสพพวกเสพยานี่ก็ถืออย่างที่ผมบอกโง่นะครับและท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับทางกรมการปกครองแล้วก็ทางปปส.นะครับแล้วก็ทางทหารนะครับผมที่ได้ร่วมมือกันทำงานให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับกราบขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยว สัปดาห์หน้า นะครับท่านชาดาก็จะลงไป ดูแลความเรียบร้อยในเรื่องของผู้มีอิทธิพลในเรื่องของ การจัดระเบียบสังคมที่จังหวัดภูเก็ตนะครับบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับก็ ขอให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามนะเราจะพยายามทำทุกสิ่งในเรื่องของที่ดินนะครับที่ถูก ชาวต่างชาติลุกล้ำหรืออะไรต่างๆนะครับเราก็จะไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับเรื่องอาชีพเรื่อง มาเฟียต่างชาติเรื่องอะไรทั้งหลาย ผม ก็ได้มอบหมาย นะครับให้ท่านชาดาท่านก็จะลงไปประจำอยู่ที่นั่นสักระยะหนึ่งเพื่อให้ทุกอย่างเกิดความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะเร่งขยายผลไปในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้เกิดความ สงบสุขนะครับเราก็จะทำงานเช่นเดิมครับ